วันนี้ป๋าเสี่ยเบ้นกับเสี่ยเอกครับผม มาแอ่วผ่อนี่ครับ ผ่อควายเนาะ จะเอาไปเลี้ยงครับผม โอ้ ตั๋วยังใหญ่แล้วนี่ ยังแน่น
ตั๋ว 5,000 ของป้าเพมเอาไปนะครับ เมื่อกี้ ใครเอาไปเห็นละ ตี้ตั๋ว 5,000 ของป้าเพมเมื่อกี้ สองตั๋วเมื่อกี้
สี่ตั๋ว
สองตั๋วนะ
สองตั๋ว ตั๋ว 5,000 นะครับ
ขึ้นละ
อ๋อ ไปลองไปซอแล้ว เป็น
ซอพอ
เวลาเสี่ยแบงค์ไปบุญละ ไปเอาเสี่ยแบงค์ไป
เดี๋ยวนี่นะ 11,000 นี่
ไหนครับ
นี่น้องนี่เนี่ย
นี่ 11,000 วะเบ้น เอาตี้เป๋นกู่นี่บ่ ปู้กู่นี่เบ้น อันนี้งามกว่าครับ นี่พันธุ์หยังนี่เบ้น
ยังผสมนะครับนี่นะ
อ๋อ เป๋นพันธุ์ผสมได้
ผสม
แต่ใหญ่เนาะ นี่ก็เสี่ย
ต่อยมาผ่อแจ๊
ต้านจะเอาไปเลี้ยงนะครับ เสี่ยแบงค์นี่
กู่นี่เหรอ กู่ตัวเขาพอละคุณไงก็หนาดีนะ เข้าไปไหนนะ
เออ เข้าไปผ่อสักกู่ไหม ต้านจะเอากู่ไหมครับ จะเอาไปเลี้ยง ไปผ่อแล้วแบงค์ ไปผ่อแล้ว
นี่แกติดใจ๋นี่ปู้ขาวนี่มันเลยนี่ เออ ก้นปนเลี้ยงเพียได้จุ่มว้างให้เปิ้นเด้อนี่
ไปเลย ไปเลย ไปเอาเลย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
นั่น ใครได้ตั๋วใดก็บอกเปิ้นหั้น
แกอย่ามาชอบพอตะกูเสื้อเหลืองนะครับ
แกจะเอากู่ครับเนี่ย
เฮ้ย พอได้ก่อ
อ๋อ เดี๋ยวห้องเข้าไปหาคนนี้เกินนะ
ฮะ บ่ ผ่องัวก่อนกะ
ไป ไป หัวที่เลย
ไปควิดจะได้หว่าไปเลย อ๋อ นี่เป๋นงัวหลุนก็เบ้น เอา จะได้นะ ย่ำใส่ขี้งัว
ตาว่องอยู่ปุ้นนะ
เบ้นย่ำใส่ขี้งัว เดี๋ยวพี่ขึ้นรถจะได้นะ เนี่ย ป้อก๊าเปิ้นจัดสรรหื้อหมดแล้ว แกจะเอากู่หนึ่งกะ แกกดตังค์มาล่ะ เบ้น
กดตังค์มาล่ะ ดูดิ
ฮะ
เอากู่หนึ่ง เปิ้น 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 ไปพอ
จะเอางัวหมอกไปเลี้ยงนี่ครับป้อ
กูแม่ลูก
กูแม่ลูก คุ้นๆ เนาะ กูแม่ลูกเนี่ยเนาะ จะเอาราคาบ่เกิน 20,000 กะ เอาราคาบ่เกิน 20,000 ว่ะป้อ กู่
เอากู่ตุยไปดีกว่าค่ะ
ฮะ
กู่ตุยบ่ถึง 20,000 ก็มีอยู่
กู่ตุย
เออ ได้สองตั๋วเหมือนกั๋นนะ
อ๋อ
เป๋นงัวสาวทั้งสองเลย
งัวสาวทั้งสอง
เออ
อ๋อ
ดูขึ้นเนี่ยกะ
โอ้
ไปน้ำปุ่นลูก
ไปน้ำปุ่นเหรอ
เที่ยวมาเลย
แบ่งไปปุ่นงัวซวกนะ จะขึ้นไหน
เลี้ยงงัวสวกงัวซวก
จะเลี้ยงงัวกว่างัวซวกว่ะ เอาข้ามมาดิ เม่นบอกแกข้ามดีนะ
โอ้ย
โอ้
ก่อยขึ้น
ไหนครับ กูตุ้ยติปอวะ
กูนั่น นั่น นั่น
อ๋อ
เหลืองกับนี่ แต่นั่นงัวสาวอยู่
อ๋อ
ให้เอาเลยลุ่มนี่ นี่กับนี่
กู้ตัวใดนะป้อ กู้ตุ้ย
นี่ 17,000
ตัวนี้
เออ ตัวนี้กับตัวนี้ 17,000
ตัวนี้กับตัวนี้ 17,000 อ๋อ งัวสาวเอาไปเลี้ยงเอาไว้เนาะ ครับ โอ้ จัดหม้อเหรอ ตัวใหญ่เนาะ แม่นเนาะ
มันจะน้อยๆ แล้ว
โอ้
แม่ดำนี่นะ ดำนี่นะ
มันใช่ ใช่ ตัวนี้กับตัวเล่นี่กับตัวเล่นี่
สะเล่
แล้วก็เล่ฮี่นี่ เอา 19
โอ้
กู้กะ
เออ กู้
กู้กะแม่งเลย
นี่เลย 19 ลูกกันเนาะ
แกจะเอาหื้อได้บ่วะเนี่ย
ซื้อมาผมจะเลี้ยง คือไปสวนนั่นเลี้ยง
เออ เออ ซื้อมาหื้อเปิ้นเลี้ยงเอา
ดีกะ
เดี๋ยวเปิ้นเอาไปส่งเลย
ดีกะ
ไป เอาเลยบ่
4 เดือนเนาะ กู้เดียว ผ่อนยายนะ
โอ้ ไปผ่อนจะได้บ่ได้กะ
ไม่เอาตามันตาย
ฮะ
ผมได้แค่ 4 เดือนนะ เดือนละ 5,000 นี่นะ
อ๋อ จะผ่อนจ่ายงัวเปิ้น เอาไปเข้าไหนอันทวีเฮง ฮะ เอางัวไปเข้าทวีเฮง
จัดให้เลย
แกว่าจะเอางัวไปเข้าทวีเฮงนี่วะ ได้วะ ได้กะแบงค์
ไป เอาเลย สี่งวด
เอาไป เอาไปจะได้
อ่ะ สี่งวด งวดละ 5,000 กะ
ก็ดีแล้วแบ่งเอา
เออ ผมเลี้ยงนะ
ผ่อนเปิ้นเอาล่ะ
เออ เนี่ยก็ได้ ก็ได้ ลาบสวนผมก็ได้
เออ สวน
ลาบบ้านท่านก็ได้
สวนตัวเลิก
เออ
เออ เมื่อปอสวนพอก็ได้ละ
เออ คือปัจจาพอเฮิมเร็ว
ซื้องัว
มันมีหลวงเหรอ
เอาไปเหียกู้
เออ ป้อเปิ้นจะเอาเงินไปหมุน
ป้อจะเอาเงินไปหมุน
เออ
เงินที่ไหนมา
ถ้าแบงก์บ่มี บ้านดอกบัวไผจะมีหั้นตังค์เนาะ
แม่น
เนาะ คนมีตังค์เหรอพี่เนาะ
เอาตังค์สด
หั้น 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 เอาเขามาใกล้หั้น เอาเลย
นี่ถ้ามันได้เงิน เงินทั้งคู่
พอเลย พอตังค์เลย มีกี่บาทก็โอนนี่เลย
จับเปิ้นไว้ก่อนเลยไป เดี๋ยวหลักงัวไปไว้สวนแล้ว เดี๋ยวไปผ่อสวน
ของมันดี
เออ
เนี่ยตังค์เมื่อกี้มี 9,400 ผมโอน 5,000 เนี่ย
9,400 ก็จ่าย จ่าย
เกิน 2 เดือนน่ะ
เอาจ้ะ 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 ปล่อยขายเงินสด
<laughs>
แม่เลยดีไหมนี่
เออ เอาไปตั๋วก่อนก็ได้แล้ว
ใช่
นี่
เออ เดี๋ยวถ้ามีตังค์ก็มาซื้อ เออ
ข้างบ้านนี่
อย่างก็
ไอ้ว่าไปพี่ข้างว่าพี่ก็
หัวแล้ว หัวแล้ว ตัวมัน มัน
ดอก
กินน้ำ
มันไม่ได้กิน
เออ ไม่รู้ว่าตอนนี้เอา
ตอนนั้นหมื่น
หมื่นแล้วผมจ่าย 5,000
มันหายากนะ
จ่าย 5,000 แหละ 5,000 เหรอ
เออ 5,000 เลย
พอกัน แต่วันกัน เอาไปหน่อยไปนี่เดียว เงินไม่หมดนี่นี่
เอาจ่ายไปเลย 9,000 ก่อนแล้วไป แม่ง สีเหลืองคือแกอะ
ไม่เล่ขาวนี่
ไอ้เล่ขาวหั่น โอ้ สาเหล่ก่อน
งัวซื่ออยู่
เออ
เดี๋ยวทำได้หน้า หญ้าดีเหรอ เถอะ
เนาะ สวนนัก สวนนัก
เออ มันกล้าแล้วนะ งัวนี่จะกล้าแล้วนะนี่นะ มันบ่เอา มันบ่เอาตั๋วอย่างเหรอ
ไปติงัว ไปข้างว่าไม่เอาเลยเนาะ
ไปติงัว
ไอ้นี่ได้กินเหล้าสองแป้งกันได้ฟ้อนและซอแล้ว
<laughs>
หลานมันกันละ
เออ เอาละ เราไปต่อใหม่ละ เอาไปต่อใหม่ละ เนี่ย เปิง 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 หอก้นเป๋นแป้นไว้ ดู ตั๋วไหนก็ตั๋วนี้
18 ลูกนี่
18 เกิน
นะ 18 อันนี้เงางาม เอาตั๋วนี้ 14
ต่อได้อยู่ก้า
น้อยๆ นี่นะ
แล้วก็แกจะว่าจะขอผ่อน
อันนี้แหละมันแบบ
สอง
ยังนะ ถ้านี่
อันนี้เป๋นงัวน้อย เอา
เจ็ด อันนี้เรียบร้อย
เออ
18
กันก็ 18
ถ้าเอาแต่เอา 17 นะ อ่ะ
อ๋อ 17
อ่ะ
เอาลดลงมาละ
17 อันนะ
แต่มีคนอยู่บ้าน
เออ 15 ได้มันจะได้
15 ได้บ่ได้นะปอเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ทุนเลยนี่
อ๋อ
ครับผม กูไม่รู้นี่
นี่ถึงอายุ 25 ถึง 70 ป๋ายแล้วบ่าเดี๋ยวนี้ กล้ามานี่
อันนี้ 17
ตึก 17 เนาะ
อันนี้ตึก 17
ครับ
แต่ผ่อนได้เหรอบ่
ฮะ
ผ่อนได้
ผ่อน ผ่อนนะก้า นี่เงินสดไปเลย
ผ่อนนะครับ
แกว่าจะผ่อนสองงวดดีกว่าได้ก่อ
อันนี้เงินสดไปเลย
เอาเลย
เอาเลย
สองงวดได้อยู่
18 นั่นน่ะ
โอ้ ติกี้แกไปพอมันบ่จับเนาะ เบ้นเนาะ
เนี่ย
เนี่ย ของแต๊นี่นะ
พอลูกมัน
เออ นี่ขนาดบ่ได้หื้นนะ
ข้างบ่เกย ข้างบ่ว่ามา พอแล้ว พอตอกปองมันน่ะ
อ๋อ เอาน้ำหื้อปอเลี้ยงกัน
น้ำ เอาน้ำเย็นๆ เดี๋ยว เอา น้ำ เอาสแกนมากัน มา นั่งเย็นๆ
กิ๋นน้ำก่อน เออ น้ำปอเลี้ยงก่อน
ผมมันจ้างรถมา
เดี๋ยวแหมตั๋ว เดี๋ยวหวยป๋า
แหมตั๋ว แหมตั๋วเบ้นเจ้าอย่า
เดี๋ยวผมปาหมูมาเอา อันนี้ก็ปาเปิ้นมาเอาไง กี้ไปฟองมาไปขายอย่างตะว่อง
งัวอย่างบ่ฮู้ งัวสิงยอง
ปามาดีก่อ
อี้มาหันเนื้อหันหนังเด้
หวาย งัวมันก็เนี่ย งัวหมาแง้มันนะจ๊ะ
เฮามา